กราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับ กราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้กับการวิเคราะห์วิจารณ์ทำคลิปนะครับนะมวยเด็ดมวยชอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันอังคารนะครับที่สิบสี่อังคารที่สิบสี่มีนาหกหกนะครับ ก็วันนี้นี่มวยมันสนั่นเมืองนะมวยมันสนั่นเมืองจัดที่รังสิตนะครับจัดที่รังสิตนะครับนะก็อย่าลืมนะครับสมาชิกที่ เอฟ ซี ที่สนใจนะครับกลุ่ม วี ไอ พี นะครับกลุ่มข้อมูลนะครับกลุ่มฟังราคา นะครับนะสามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับมีไลน์แอดนำหน้านะครับนะ N O N M P ห้าห้า นะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปนะครับที่นี่มีครบนะครับวงจรแล้วก็ส่วนใครที่สนใจตัวช่วยมวยตู้นะครับผมก็ ของผมเองผมภาควันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสี่วันนะครับนะ ศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง วันนี้นี่มวยนี่คู่ขี้สูสีแทบทุกคู่เลยนะเลยเปิดออกมาได้แบบเบียดคู่ขี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตัวที่ชอบนะครับตัวหน้าลงทุนเล่นหน้าลงทุนเชียร์ คู่ที่คัดมานะครับคัดสรรมานะครับนะเป็นแนวทางให้สมาชิกนะครับเป็นคู่ที่สามนะครับเป็นคู่ที่สามนะครับรอบแรกนะครับคู่สามถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับแดงเพชรซิงเกิลอกิจเกษมนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับมาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้า ลดจุดห้าส่วนฝ่ายน้ำเงินปืนกลสจโต้งปาจีนมาชั่งหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ อ่าชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า ขาดจุดหนึ่งคู่นี้มีการต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ นะครับนะคู่นี้ต้องบอกว่าคู่นี้ มีการต่อน้ำหนักนะครับหนึ่งปอนด์ คู่นี้มีการต่อน้ำหนักให้กันหนึ่งปอนด์นะครับ ไอ้เจ้าแดงนะครับนะเจ้าแดงไอ้ เพชรซิงเกิลอกิจเกษมหรือว่าคมกิจอขวัญทองนะครับต่อหนึ่งปอนด์เป็นมวยสุราษฎร์ธานีฝีมือนะครับจัดจ้านสาดแข้งนะครับผม โยนเข่าสมองมวยดีกว่านะครับนะไอคิวความเป็นมวยดีกว่าส่วนเจ้าปืนกลจอโจโต้งนี่เป็นมวยภูเก็ตน้องชายของน่ารักปอประจักษ์อ่ะนะครับนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนิ่งดักเตะดักแทงโต้เก๋าหลักเหลี่ยมดีคู่นี้นะครับ อ่าเลทเปิดไปที่เจ้าเสมอเพชรซิงเกิลคู่นี้ผมชอบปืนกลนะครับนะผมชอบปืนกล ชอบปืนกลอ่าสอโจโต้งปาจีน นักมวยคู่นี้นี่ อ่ารูปร่างช่วงชกนะครับเจ้าปืนกลเนี่ยมันจะได้ลอย มันจะได้หนาไอความสูงเนี่ยพอๆกันอ่ะแต่ได้ความหนานะครับได้ความหนาชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยนี่ไอเพชรซิงเกิลน่ะดีนะครับนะแต่ผมชอบความสดของปืนกลแล้วก็ หลายไฟที่ผ่านมาเจ้าปืนกลก็ชนะติดต่อกันมาหลายไฟก็ถือว่าฟอร์มดีส่วนเจ้าเพชรซิงเกิลนี่สองไฟที่ผ่านมาแพ้มาแพ้มาติดกันสามไฟเลยอ่ะ นะครับแพ้กระดูกเหล็กนะครับแพ้เจริญเงินแพ้เพชรอ่าลุงแพ้ลุงวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับ ส่วนปืนกลนี่ชนะติดต่อกันมาสามไฟมวยสดกับมวยเก่าอ่ะนะครับผมอ่ะคู่นี้ผมชอบไปที่ปืนกลนะอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นรอบที่สองนะครับนะ เพชรรัตนะนะครับเป็นคู่ที่สุดท้ายเลยคู่เอกเพชรเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ นะครับนะมวยอำนาจเจริญซ้อมเพชรยินดีซ้อมกับคนจัดหน้าเสือดีจังหวะฝีมือไล่แขนรวดเร็วนะครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรสุวรรณ สอพันธลังสีหรือเพชรกฤษดากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยมวยสุราษฎร์ซ้อมนี่ซ้อมที่สอพันธลังสีเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเข่าในไล่แขนดีนะครับนะต่อยไว้ล่าสุดก็ชนะลั่นนครอึ่งอุบลมาส่วนแดงก็ชนะยอดกฤษดาแบงค์ยูโรมานะครับคู่นี้เลทเปิดอ่าไปที่มุม เพชรรัตนะสามสองดูน่าลงทุนนะครับนะชอบไปที่เพชรรัตนะคู่นี้เพชรรัตนะเนี่ย น้ำหนักมาชั่งนะครับนะคู่นี้น้ำหนักเจ้าเพชรรัตนะนี่มาชั่งหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดส่วนน้ำเงินก็มาหนึ่งร้อย สิบสี่เหมือนกันแต่มาชั่งต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่เหมือนกันแต่แดงเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสี่เท่าพิกัดแต่น้ำเงินเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสามจุดห้าขาดจุดห้ามาไม่เต็มเวทนะครับนะผมชอบไปที่เพชรรัตนะนะครับสำหรับวันนี้สองตัวชอบนะครับก็ฝากไว้ลุ้นไว้เชียร์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆสวัสดีครับ